อ่ะ มาต่อกันนะครับสำหรับ อี พี สอง ในวันนี้นะครับ จะเป็นการอธิบายแบบฝึกหัดนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันเลย อ่ะ ลูกดูนะครับ ในแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสี่ นะครับ สิบจุดสี่ อ่ะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย วันนี้วันอังคาร วันอังคารนะครับ ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เขียนวันที่ไว้ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเวลาเราทำการตรวจกันที่โรงเรียนเราจะได้รู้ว่าเราตรวจงานวันไหนนะครับ เราจะได้รู้ อ่า ทุกคนพร้อมนะ ในข้อหน้านี้นะครับ ในหน้านี้หน้าแรกของเราในวันนี้ก็คือหน้า แปดสิบสี่ นั่นเองนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะครับ อ่า คราวนี้เรามาดู อ่า เดี๋ยวครูอธิบายข้อที่หนึ่งนะครับ ลูกดูนะ ข้อที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่ากล้วยหนัก คราวนี้กล้วยหนักเราก็มาดู เรารู้อยู่แล้วว่าตัวเลขมีสองหน่วยด้วยกันนะครับ ตัวเลขที่จะตอบเป็นกิโลกรัมคือตัวเลขด้านบน ตัวเลขที่จะตอบเป็นกรัมคือตัวเลขด้านล่างนะครับ คราวนี้ลูกก็ดูนะครับ ในข้อที่หนึ่งกล้วย เห็นไหม ตรงกับเลขอะไรข้างบน เลขหนึ่งนะครับ ก็คือกล้วยหนักหนึ่งกิโลกรัม หรือ หรืออะไร นิลาตอบครูสิลูก อ่า นิลาเปิดไปสิ
คะ
ตรงนี้หนึ่งกิโลกรัมหรือกี่กรัมลูก
อะไรอะ
หรืออะไรครับ
ข้อหนึ่ง
หนึ่งกิโลกรัมหรือกี่กรัมครับ นี่เลขอะไร ตัวเลขอะไรเนี่ย
หนึ่งพันกรัมค่ะ
โอเค เก่งมากนะครับ หนึ่งพันกรัม อ่ะ ปิดไมค์ได้ลูก ต่อไปนะครับ ข้อที่สอง ข้อสาม ข้อสี่ อ่ะ เดี๋ยวครูเลือกข้อที่สี่อีกหนึ่งข้อนะครับ อธิบายนะ อ่ะ ลองซิ แอน อ่ะ แอน เปิดไมค์ลูก ครูถามว่า มะละกอเนี่ยหนักกี่กรัม ดูนะ คำถามครูอยู่ตรงนี้นะ กี่กรัม เท่าไหร่ครับ
สอง สองพันแปดร้อยกรัมค่ะ
โอเค เก่งมาก สองพันแปดร้อย กรัม อ่ะ ต่อไป ณดา นาดาเปิดไมค์สิลูก
คะ
แอนตอบว่า สองพันแปดร้อย กรัม ครูสราวุธถามย้อนกลับมาว่า ถ้าเป็นกิโลกรัมกับเป็นกรัม ตรงเนี้ยเติมเลขอะไรลูก กี่กิโลกรัม
สองกิโลกรัมแปดร้อยกรัมค่ะ
โอเค เก่งมากนะครับ อ่ะ สำหรับหน้านี้นะครับ เหลืออยู่สองข้อ ก็คือข้อที่สองกับข้อที่สามนะครับ ครูให้ลูกทำเองนะครับ ต่อไปข้อที่สองใหญ่นะครับ ข้อสองใหญ่เขาบอกว่าดูตามไปเลยนะ ระบายสีในแผนภาพแสดงน้ำหนักของอาหารทะเลและเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะครับ สองอันที่เขาให้เราทำนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดู อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าปลากระพงหนักหนึ่งกิโลกรัมเก้าร้อยกรัม ลูกดูนะ หนึ่งกิโลกรัมเก้าร้อยกรัมนะครับ นี่หนึ่งกิโลกรัมเก้าร้อยกรัมก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เขาก็ระบายสีแดงมานะครับ เขาก็มาตอบตรง A ตรงนี้ ปลากระพงหนักกี่กรัม เขาถามกรัม เอ่อ โช เจโช เจโชอยู่ไหมลูก
ครับ อยู่ครับ
อ่า เจโชตอบครูซิ ครูสราวุธถามว่าปลากระพงหนักกี่กรัม อ่า เปลี่ยนมา เปลี่ยนเป็นกรัมได้เท่าไหร่ครับ
ปลากระพง
นี่อยู่ข้างบนเนี่ยหนึ่ง
ปลากระพงหนักหนึ่งพันเก้าร้อยกรัม
โอเค เก่งมาก หนึ่งพันเก้าร้อยกรัม อ่ะ ปิดไมค์ลูก ต่อไปครูสราวุธยกตัวอย่างข้อ F นะครับ ข้อ F นะ ข้อ F นะครับ ปูหนัก หนึ่งกิโลกรัม สองขีด คราวนี้ขั้นตอนแรกลูกจะทำยังไง ลูกดูนะครับ ขั้นตอนแรกลูกไปดูก่อน F อยู่ไหน นี่ F อยู่นี่นะครับ F อยู่ช่องนี้ หนึ่งกิโลกรัม ลูกก็มาดูเลขหนึ่งข้างบนอยู่ตรงนี้ เส้นหนาๆตรงนี้ หนึ่งกิโลกรัมอยู่ตรงนี้นะครับ สองขีด ลูกก็นับไปอีกสองช่อง หนึ่งขีด สองขีดอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกก็ขีดเส้นตรงนี้ให้มันตรงนะครับ จากนั้นลูกก็แลเงาจะใช้สีอะไรก็ได้นะครับ สีที่คุณครูเขาแจกให้นะครับ ระบายสีไปนะครับ ตรงนี้นะ จากนั้นพอลูกระบายสีตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ข้อ F ลูกก็มาตอบ ปูหนัก หนึ่งกิโลกรัม สองขีด หรือกี่กรัม อ่า ถามใครสิ เดี๋ยวครูดูก่อนว่าครูจะถามใคร ถาม นาวา นาวา
ครับ
ตอบครูสิครับ ปูหนักกี่กรัมลูก
หนึ่งพันสองร้อยกรัมครับ
โอเค เก่งมากครับ หนึ่งพันสองร้อย กรัม อ่ะ ต่อไปนะครับ ครูให้ลูกเลือกข้อ B ข้อ C ข้อ D ข้อ E ลูกจะให้ครูอธิบายข้อไหนเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อ เลือกมาครับ
ข้อบีข้อบี
ข้อไหนลูก
ข้อบี
อ่า ข้อ B โอเค อ่า ทุกคนดูข้อ B นะครับ ข้อ B หอยนางรมหนัก สี่ กิโลกรัม หนึ่งร้อย กรัม อ่า สี่ กิโลกรัมเราก็มาดูก่อนเลย อันดับแรกดูก่อนช่อง B ช่องนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีให้ อ่า ช่อง B นะครับ คือช่องนี้ ลูกดูนะ B อยู่ตรงนี้นะครับ ลูกก็มาดูน้ำหนักของ B คือ สี่ กิโลกรัม เลข สี่ อยู่ตรงนี้ เส้นหนาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ สี่ กิโลกรัมอยู่ตรงนี้ กับ หนึ่งร้อย กรัม หนึ่งร้อย กรัมก็คือ หนึ่ง ขีดนั่นเองนะครับ หนึ่ง ขีด ลูกก็นับมา หนึ่ง ขีดตรงนี้ แล้วลูกก็ขีดเส้นให้ตรงนะครับ ขีดบนขีดล่างให้ตรงกัน จากนั้นลูกก็แลเงานะครับ แลเงาหรือระบายสีนะครับ แลเงาไปเลยนะครับ ให้เต็มช่องให้สวยงามนะครับ ให้ระบายให้เต็มช่องนะ อ่ะ ต่อไปพอลูกระบายสีเสร็จแล้วนะครับ ลูกก็มาตอบข้อ B ตรงนี้เขาถามเป็นกรรม ครูถาม ป้องปราบ <coughs> อ่ะ ปราบเปิดไมค์ลูก อ่ะ ป้องปราบเปิดไมค์ครับ
ครับ
อ่ะ ป้องปราบตอบครูซิหอยนางรมหนักกี่กรัมลูก หอยนางรม ข้อ B
สี่พันหนึ่งร้อยกรัม
โอเค เก่งมาก สี่พันหนึ่งร้อย กรัมนะครับ โอเค อ่ะ ปิดไมค์ได้ลูก อันนี้คือข้อที่สองนะครับ ต่อไปข้อที่เหลือนะครับ ข้อ C ข้อ D ข้อ E ครูให้ลูกทำเองนะครับ ลูกจะต้องฝึกทำนะครับ ต่อไปข้อที่สามอ่ะ มาดูข้อที่สาม เขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะครับ ข้อสาม เติมตัวเลขแสดงจำนวน ครูดูซิ ครูยังไม่ได้ถามใครนะ อ่า ชื่ออะไรนะ ชื่อเล่นที่นั่งคู่ อ่ะ นั่งใกล้ๆนาวาน่ะ ตัวเล็กๆอ่ะ เออ หนูนั่นแหละลูก ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ปั้นครับ
อ่า ปั้น ปั้น ข้าวปั้นนะลูก อ่า โอเค ลูกดูนะ ในหน้า แปดสิบหก ในแบบฝึกหัดนะครับ ครูสราวุธถาม อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง ห้ากิโลกรัมกับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กรัม เท่ากับกี่กรัมครับ
ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่กรัมครับ
โอเค ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ กรัม ถูกต้อง อ่ะ ต่อไป อ่ะ ปิดไมค์ได้ลูก ต่อไป คุณ
ครับ
อ่ะ คุณดูข้อ ข้อนี้ ข้อที่สอง ข้อที่สอง สิบสามกิโลกรัมกับเจ็ดขีด
ครับ
เท่ากับกี่กรัม สิบสาม กิโลกรัมเนี่ยเป็นกี่กรัมลูก ใช่ สามพัน กรัมไหม ทำเป็นกรัมได้เท่าไหร่
ไม่ใช่
ทำเป็นกรัมได้หนึ่ง
อืม
หนึ่งอะไร
แต่
หนึ่งอะไรเนี่ยบนหน้าจอเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันกรัม ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
อ่า แล้วก็เจ็ดขีด เจ็ดขีดได้เท่าไหร่ เจ็ดขีดกี่กรัม
เจ็ดร้อยกรัม
อ่า เจ็ดขีดคือเจ็ดร้อย เพราะฉะนั้น หนึ่งหมื่นสามพันบวกกับเจ็ดร้อย ได้เท่าไหร่ลูก
หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยกรัมครับ
โอเค เก่งมากครับ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยกรัม แบบนี้ โอเคนะครับ โอเคนะ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่ ลูกดูนะ ข้อที่สี่นะครับ อันนี้ครูเคยอธิบายไปแล้วใน อี พี แรกนะครับ ในส่วนของการเอาคำตอบไปใช้ ตัวเลขที่อยู่ในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย อันนี้ตอบเป็นอะไรครับ เอาไปตอบในหน่วยไหน กรัมหรือกิโลกรัม ใครจำได้เปิดไมค์ตอบสิ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย ตอบหน่วยที่เป็นกรัมหรือเป็นกิโลกรัม ตอบครูซิใครจำได้
กรัมค่ะ
โอเคเก่งมาก
กรัม
เป็นกรัมนะครับ ต่อไปตัวเลขที่อยู่ในหลักพัน หลักหมื่น หลักแสนไปเรื่อยๆเนี่ย ตอบหน่วยอะไรครับ
กรัมครับกิโลกรัมค่ะ
กิโลกรัม
อ่า กิโลกรัม เก่งมากนะครับ กิโลกรัม อ่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูข้อที่ ข้อที่สอง ข้อที่สองนะครับ สามพันสี่ร้อย กรัม เท่ากับกี่กิโลกรัมกี่กรัมครับ
สามกิโลกรัมสี่ร้อยกรัมสี่ร้อยกรัม
อ่าสามกิโลกรัมกับสี่ร้อยกรัม โอเคนะ ต่อไปข้อที่หก อ่ะลูกดูข้อหก สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม ทำให้เป็นกิโลกรัมได้ เท่ากับกี่กิโลกรัมกี่กรัม
ยี่สิบห้ากิโลกรัม
โลกรัม
หนึ่งร้อยสี่สิบกรัมค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบกรัม
อ่า เก่งมากนะครับ ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่ครูถามน้องเกรซสิ น้องเกรซ อ่ะ เกรซเปิดไมค์ลูก
ค่ะ
ข้อที่สี่ตรงนี้นะครับ หนึ่งหมื่น กรัม เท่ากับกี่กิโลกรัมกี่กรัม
สิบกิโลกรัม
สิบ กิโลกรัม มีกรัมไหม
ไม่มีค่ะ
อ่า ไม่มีลูกก็ขีดแดดแบบนี้นะครับ โอเคนะ โอเคนะครับ ข้อที่เหลือให้ลูกทำเองนะครับ ข้อที่เหลือให้ลูกทำเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ การอธิบายแบบฝึกหัดก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ให้ให้ลูกทำนะครับ ฝึกทำนะครับ วิธีการส่งนะครับ ก็คือให้ใครที่เข้าซูมในครั้งต่อไปก็ส่งในซูม ถ้าใครไม่ได้เข้าซูมในครั้งต่อไป ก็ถ่ายรูปส่งนะครับ ถ่ายรูปส่งที่ไลน์ส่วนตัวครูสราวุธนะครับ ถ้าใครไม่ได้เข้าเรียนครั้งนี้นะครับ ไม่ได้เข้าเรียนครั้งนี้ ลูกดูวิดีโอย้อนหลัง ลูกทำงานเสร็จนะครับ ลูกก็ถ้าลูกเข้าเรียนซูมต่อไป ลูกก็ส่งในซูมได้นะครับ ไม่จะต้องถ่าย ไม่ต้องถ่ายรูปส่งครูก็ได้นะครับ หรือครั้งต่อไปใครที่ไม่ได้เข้าซูมก็ส่งโดยถ่ายรูป ถึงแม้ลูกจะเข้าเรียนครั้งนี้นะครับ ถ้าครั้งต่อไปลูกไม่ได้เข้าซูม ลูกก็ต้องถ่ายรูปส่งครู โอเคไหมครับ เข้าใจวิธีการส่งงานไหม
เข้าใจครับ
อ่า เข้าใจนะ เข้าใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับห้องนี้ สวัสดีครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครั้งต่อไปนะคร
บ๊ายบายั
บ
ทำเสร็จก่อนเลย